สวัสดีครับผมหยาจากเพจบ้านที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินนะครับอยู่ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมินะครับเนื้อที่หนึ่ง เอ่อ สี่ไร่หนึ่งงานสามสิบตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมสามารถเข้าออกได้ เอ่อเส้นศาลจังหวัดชัยภูมิก็ได้หรือว่าจะไปเข้าเส้นจากแยกช่อละกา ไป ราชภัฏก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดจากแปลงนี้นะครับวิ่งไปถนนเส้นแยกช่อละกาไปราชภัฏนะครับประมาณสองกิโลเมตร ถ้าเลี้ยวขวานะครับไปแยกช่อละกาก็ระยะทางเนี่ยประมาณสามกิโลเมตรครับผม สังคมบริเวณโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อเกษตรกรนะครับทำ สวนทำฟาร์มทำเกษตรต่างๆนะครับก็จะเป็นสังคมที่ สูงวัยนิดนึงนะครับ จะอยู่กันแบบค่อนข้างเงียบสงบนะครับท่านใดที่หาที่ดินทำบ้านสวนนะครับไม่ไกลจากตัวเมืองแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงที่เหมาะอีกแปลงหนึ่งนะครับ ราคานะครับผมถ้าแบ่งขายขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่เริ่มต้นที่หนึ่งไร่นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทถ้ายกแปลงเลยเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสน บาทครับ ถนนด้านหน้านะครับจะเป็นถนนลาดยางกับถนนคอนกรีต นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็จะมีคลองชลประทานนะครับที่เป็นคลองแล้วก็ทำเป็นคลองปูนนะครับจะ ผันน้ำผ่านหน้าที่ดินเนี่ย ปีหนึ่งนะครับประมาณสี่เดือนนะครับช่วงฤดูฝนนะฮะ ภายในที่ดินนะครับหรือว่าบริเวณรอบข้างเนี่ยส่วนมากก็จะทำเกษตรใช่ไหมฮะทีนี้ ข้อดีของการทำเกษตรนะครับแล้วก็ที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยค่อนข้าง เนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับมีสระน้ำนะครับซึ่ง ทำให้บริเวณนี้นะครับอากาศจะค่อนข้างเย็นสบายนะครับแล้วก็เงียบสงบ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับบ้านฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายด้านขวานะครับทำเกษตรทั้งหมดเลย อากาศค่อนข้างโปร่งแล้วก็เย็นสบายนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปานะครับท่านใดที่จะเข้าไปชมที่ดินสามารถเข้าไปชมได้ด้วยตัวเองเลยนะครับที่ดินหาไม่ยากแนวเขตสังเกตง่ายนะครับ ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้อีกแปลงหนึ่งนะครับผมก็ขอจบการรีวิวแปลงนี้ไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ